สวัสดีครับครูกบติววิทย์ฟิตวันละข้อครับ ถ้าพร้อมแล้วไปฟิตกันเลยครับ
ข้อสอบ O-NET วิทยาศาสตร์ชั้นม สาม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ข้อมูลอาหารของสัตว์แต่ละชนิดในระบบนิเวศแหล่งน้ำแห่งหนึ่ง แสดงดังตาราง จากข้อมูลข้อใดกล่าวถึงระบบนิเวศนี้ไม่ถูกต้อง โจทย์ข้อนี้นะครับจะเกี่ยวข้องกับเรื่องห่วงโซ่อาหารและสายใยอาหารครับ ซึ่งจากที่นักเรียนได้เรียนรู้มาแล้ว ห่วงโซ่อาหารคือการกินต่อกันเป็นทอดๆ ส่วนสายใยอาหารเกิดจากห่วงโซ่อาหารตั้งแต่สองห่วงโซ่อาหารมารวมกันครับ จากข้อมูลในตารางนะครับ จะมีสัตว์อยู่ทั้งหมด ห้า ชนิด คือชนิด A B C D และ E ครับ ซึ่งจากข้อมูลในตารางนะครับ เราสามารถวาดแผนภาพสายใยอาหารแสดงความสัมพันธ์ระหว่างชนิดของสัตว์ และอาหารของสัตว์ได้ดังนี้ครับ สัตว์ชนิด A กินสาหร่ายเป็นอาหาร สัตว์ชนิด B กินสัตว์ชนิด A เป็นอาหาร สัตว์ชนิด C กินสาหร่ายและผักตบชวาเป็นอาหาร สัตว์ชนิด D กินสัตว์ B และสัตว์ E เป็นอาหาร สำหรับสัตว์ชนิด E จะกินสัตว์ C เป็นอาหารครับ เมื่อเราได้แผนภาพแสดงสายใยอาหารของระบบนิเวศแหล่งน้ำแห่งนี้แล้ว เราลองมาวิเคราะห์โจทย์กันครับ จากข้อมูลข้อใดกล่าวถึงระบบนิเวศนี้ไม่ถูกต้อง ข้อหนึ่ง สายใยอาหารนี้ประกอบด้วย สามห่วงโซ่อาหาร ข้อหนึ่ง ถูกต้องครับ เพราะสายใยอาหารนี้ประกอบด้วย สามห่วงโซ่อาหารดังนี้ครับ ห่วงโซ่อาหารที่หนึ่ง ประกอบด้วยสาหร่าย สิ่งมีชีวิต A สิ่งมีชีวิต B และสิ่งมีชีวิต D ครับ ห่วงโซ่อาหารที่สอง ประกอบด้วยสาหร่าย สิ่งมีชีวิต C สิ่งมีชีวิต E และสิ่งมีชีวิต D ครับ และห่วงโซ่ที่สาม ประกอบด้วยผักตบชวา สิ่งมีชีวิต C สิ่งมีชีวิต E และสิ่งมีชีวิต D นั่นเองครับ ข้อสอง ผู้บริโภคลำดับสุดท้ายของสายใยอาหารนี้คือสิ่งมีชีวิต D ข้อนี้ถูกต้องครับ เพราะจากแผนภาพสายใยอาหารนะครับ สิ่งมีชีวิต D จะเป็นผู้บริโภคลำดับสุดท้ายครับ ข้อสาม สัตว์ B และ E มีบทบาทเป็นทั้งเหยื่อและผู้ล่าในสายใยอาหารนี้ ข้อนี้ถูกต้องครับ จากแผนภาพสายใยอาหารนะครับ จะสังเกตได้ว่าสัตว์ B กินสัตว์ A เป็นอาหาร ดังนั้นสัตว์ B เป็นผู้ล่าครับ แต่ถ้าสัตว์ D กินสัตว์ B เป็นอาหาร สัตว์ B จะเป็นผู้ถูกล่านั่นเองครับ และจากแผนภาพนะครับ สัตว์ E กินสัตว์ C เป็นอาหาร สัตว์ E จะเป็นผู้ล่าครับ แต่ถ้าสัตว์ D กินสัตว์ E เป็นอาหาร สัตว์ E จะเป็นผู้ถูกล่าครับ ข้อสี่ ถ้าอัตราการตายของสาหร่ายเพิ่มขึ้น สัตว์ C จะได้รับผลกระทบมากกว่าสัตว์ A ข้อนี้กล่าวผิดครับ เพราะจากแผนภาพสายใยอาหารนะครับ ถ้าอัตราการตายของสาหร่ายเพิ่มขึ้น คือจำนวนสาหร่ายลดจำนวนลง สัตว์ A จะได้รับผลกระทบมากกว่าสัตว์ C ครับ เพราะถ้าสาหร่ายตายหรือลดจำนวนลง สัตว์ C ยังสามารถกินผักตบชวาเป็นอาหารได้อีกครับ ดังนั้นข้อที่กล่าวถึงระบบนิเวศนี้ไม่ถูกต้อง ข้อนี้ตอบข้อ สี่ นั่นเองครับ
ครูกบติววิทย์วิทย์ฟิต